สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ หกโมง เพิ่งตื่นเลย เดี๋ยวขออาบน้ำก่อน โอเค เสร็จแล้ว ขอแนะนำตัวเลยละกัน พี่ชื่อแนนนะคะ เป็นนักศึกษาแพทย์ปีสี่ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ก็วันนี้เดี๋ยวจะพามาดู One Day With Me ว่าจะมี activity อะไรกันบ้างนะคะ ปีหนึ่งถึงปีสามเนี่ย การเรียนมันจะเป็น pre-clinic ใช่ไหม ก็คือจะเป็นเลคเชอร์ มีแลบมีพักกอแทรกเข้ามา แต่หลักๆก็คือเลคเชอร์ แต่พอปีสี่ ปีห้า ปีหกเนี่ย มันคือชั้นคลินิกแล้ว พอคลินิกมันก็จะแบบเรียนกับคนไข้จริง มีแบบขึ้น Ward ไป bedside ไปเวิร์กช็อป อะไรทำหัตถการอะไรประมาณเนี้ย ปกติตอนเช้าพี่ก็จะ กินกาแฟที่เตรียมมาจากบ้าน แล้วก็ข้าวปั้นที่ซื้อมาเองเนี่ย มันก็สามารถลดเวลาตอนเช้า สิบถึงสิบห้า นาทีได้ เราก็เอาเวลาไปนอน <laughs> คือบางทีอะกาแฟมันกินไม่ทันใช่ปะ เราก็แบบ ใส่ไว้ในกระเป๋าแบบนี้ เรียบร้อย พกไปกินได้ทุกที่ เดี๋ยวเราจะลงลิฟต์แล้วก็ไปวอร์ดกันไปราวตอนเช้าเจ็ดโมงเราเช้าก็คือการไปดูคนไข้ที่นอน admit แหละว่าแต่ละวันอาการเป็นยังไงตรวจร่างกายผลแลบแล้วเราก็เอามาดูว่าเราจะรักษายังไงต่อ ประมาณนี้รีบไปแล้วเดี๋ยวสาย วอร์ดอะหลักๆเราแยกเป็น minor กับ major major จะมีสี่ก็คือสูตินรีศัลยศาสตร์ med อายุรกรรมแล้วก็เด็กกุมารเนาะซึ่งก็จะเรียนปีสี่เป็นหลัก ปีห้าก็มีด้วยแหละ แต่ปีห้าก็คือจะเรียน minor ด้วย minor ก็อย่างเช่นจิตเวชนิติเวชดมยาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้แนนอยู่นารีอยู่เดือนหนึ่งก็คือ week นี้ week สุดท้ายและใกล้สอบ คือผู้ป่วยนารีส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นผู้ป่วยที่มา admit เพื่อผ่าตัด ดังนั้นก็จะไม่ได้อยู่นานมาก แล้วก็เราก็จะดูเรื่องก่อนผ่าตัดหลังผ่าตัดซะส่วนใหญ่
เดี๋ยวลองลองลองดู ไม่งั้นเดี๋ยวเรียกพี่มาดูให้ก็ได้ครับ
มันมันติดอยู่ตรงนั้นครับ ยังไม่ได้ยังไม่ได้เอาตัวสเต
เตรียมบาร์แล้วก็เพราะว่าเจาะ procalcitonin ไปด้วยครับอาจารย์ก็คือเขาสงสัยว่าคนไข้ยังดูมีไฟ ที่ optic cyst ด้วยที่ข้างขวาข้างซ้ายปกติดี แล้วก็มี ซิล อ๋อ อ๋อครับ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 แล้วก็ มีมีเรื่องของ deep infiltrative endometriosis ครับ
เราเสร็จแล้วนะคะ
เอาเสร็จแล้วทุกคน
คือเดี๋ยวเรามีเรียนอะไรนะ Morning Teaching ต่อแต่ว่า
Morning Teaching
แต่ว่าอีกทีเก้าโมง ครบยัง โอเค ตอนนี้ก็คือเรากำลังรอเรียน Morning Teaching ตอนเก้าโมงนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายว่า Morning Teaching คือเรียนยังไงนะคะ <laughs> Morning Teaching เนี่ยก็คือการเรียนเคสคนไข้จริงๆ เอออาจจะแบบเคสสองเคสอะไรเงี้ย แล้วก็มันจะเริ่มจากอาการสำคัญคนไข้ก็คืออาการที่ทำให้คนไข้มาโรงพยาบาล อาจารย์ก็ถามว่าจะซักอะไรประวัติอะไรเพิ่มเติมใช่ไหม แล้วก็ซักซักซักไปก็ได้ข้อมูลมาเพิ่ม จากนั้นก็ได้ผลการตรวจร่างกายมา ทีนี้อาจารย์ก็ถามว่าตอนนี้เรามีวินิจฉัยแยกโรคอะไรบ้าง คิดถึงโรคอะไรบ้าง จากนั้นอยากส่งตรวจอะไรก็คือพอเราได้หลายโรคหรือต่อให้มีโรคเดียวเราก็ต้องส่งแบบพวก lab investigation เพิ่มเติม เพื่อยืนยันโรคที่เราคิดถึง หรือว่าเพื่อตัดโรคบางอย่างออกไปเออแล้วเราก็จะได้ finish diagnosis ก็คือวินิจฉัยโรคขั้นสุดท้ายแบบที่ชัวร์แล้วว่าคนนี้เป็น พอเราได้โรคที่คนคนนึงเป็นเนี่ย ต่อไปก็ดูการรักษาต่อ การรักษาบางทีโรคนึงมันมีการรักษาหลายแบบ แต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน เราก็ควรจะเลือกการรักษาให้เหมาะกับแต่ละคนมานี่ ดู vital sign ก่อนค่ะว่าแบบ
อ่า
rupture อะไรไหมไม่ rupture แล้วก็ตรวจท้องค่ะ
อ่า ครับ
ปวดท้องก็ดู abdomen
เมื่อกี้อย่าลืมดู general appearance เรื่องซีดเรื่องอะไรเรื่องซีดเรื่องความ distress ของคนไข้
อนุญาตนะทุกคน ปากกาไม่เคยหาย ไป เลิกเรียนแล้ว <laughs> เลิกเรียนแล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน ปกติเรากินมีที่ไหนกินข้าวบ้าง
กินก๋วยจั๊บญวน
เออวังหลังใช่ไหม ถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆ โอ พี ดี ก็วังหลัง ริมน้ำเออริมน้ำมันจะเป็นพวก ตอนเราเรียน ที่คลินิกไหม แล้วก็ใกล้หอดี
แล้วก็โรงอาหารสกายวอล์ค
คณะพยาบาลก็มี มันใกล้ๆฝั่งแบบผู้
เออ
โอ พี ดี ผู้ป่วยนอก อืม โอเค
ต้องถ่ายแบบทำแหละ
เดี๋ยวถ่ายแบบทั้งคู่
โอ้นี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้อะจันด่วนนี่จันด่วน
ปักดิ น่าช้ามาก ใจเย็นๆแล้วเพื่อนๆอุ้ยมันมีปลั๊กแบบทุกโต๊ะเลยอ่ะ ก็คือไม่รู้เลยว่าชอบสีอะไร
คนเยอะมากเลย
มันมีกลิ่นอะไร อุ้ยมีน้ำด้วย นี่คือขนมให้เราหรือเปล่าภาพอะไรไหนลองเปิดดิเปิด
ว่ามันต้องบล็อกคุณเนี่ย
มันต้องบอกแล้วนะคุณคุณแนะนำสิ
ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วก็มีอาหารอยู่สองอย่างนะครับ ตอนนี้เราก็จะมีขนมปัง
อันนี้คืออะไร
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวกะทิอ่ะ
ข้าวเหนียวมูน
ข้าวเหนียวมูน
อันนี้ข้าวเหนียวมูนอันนี้
กับขนมปังสังขยา
น่าจะมีไส้ใบเตยกับไส้ชาไทย
ก็ ตอนนั้นเนี่ยเขาก็เขาจะต้องซักประวัติว่าเนี่ยเพศสัมพันธ์สม่ำเสมอไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าก็มีเพศสัมพันธ์สม่ำเสมอดี
เดี๋ยวเราไปอ่านหนังสือกับทำงานที่ห้องสมุดก่อนละกันเพิ่งเรียนเสร็จมา ใกล้สอบแล้วเริ่ม เริ่มไฟแบบคลุกกลุ่น
เรียกว่าไฟลน
ลนเลยไป ตอนนี้ก็คือเพิ่งเลิกเรียนแล้วก็เพิ่งถึงห้องนะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุดแป๊บหนึ่งแล้วค่อยไปวิ่งที่สวนรถไฟ คือถ้าอยากออกกำลังกายหลังเลิกเรียนอ่ะศิริราชมีหลายสนามนะ สนามแบด สนามเทนนิสสระว่ายน้ำหรือว่าจะเป็นฟิตเนสที่เปิดใหม่ก็มีวันไหนใกล้สอบอะไรเงี้ยอยากอ่านหนังสือก็สามารถไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุดได้ ห้องสมุดเปิดถึงเที่ยงคืน ก็วันนี้เราใกล้สอบแหละเดี๋ยว ไปอ่านหนังสือสักแป๊บละกันแล้วค่อยไปวิ่ง
คือเอาง่ายๆเจอ patho ผิดปกติส่งให้หมด
Unspecify ก็คือถ้าต่ำกว่าขั้นต่ำสุด ถ้าถ้าสูงกว่าขั้นเนี้ยก็คือส่งไม่หมดเลย
คือ ASC-US ก็ส่ง
ASC-US ไม่ส่ง ASC-US ต้องดู เอช พี วี ด้วยป่ะ
ส่ง เอช พี วี
ความจริงมันส่ง เอช พี วี มันเป็นแค่ acceptable แต่ว่าเอ้ยมันเป็นแค่ prefer แต่ว่า acceptable เป็น
อย่างนี้ เอส เอช ก็คือส่ง colpo
colpo
ASC-US เอส เอ่อไม่ใช่ ASC-US เอส เอช แล้วก็มี
ตั้งกง
ต้องต้องเริ่มใหม่ไหม
ไม่ต้อง
ไม่เป็นไร
โอเค
เออ ก็คือ ASC-US เอส เอช ซิน
ทุกอย่าง
แล้ว low SIL high SIL ก็คือส่ง colpo หมดเลย
ส่งหมด
ใช่
อ้าวเหรอ
แต่วันนั้นก็คือปกติแต่วันนั้นคือปกติปกติก็อย่าไปทำอะไร ปกติปกติ
อืม
คือเหมือน pathway เขาอะมีแยกด้วยเว้ยว่าแบบตรวจแบบ cytology อย่างเดียวแบบธรรมดา
อืม
ตรวจแบบ เอช พี วี อย่างเดียว
อ่ะ
แล้วก็ตรวจแบบ co-testing คือ co-testing เนี่ยยากคือ
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่า
ไม่เหมือนกันนะเว้ยถ้าเกิดส่ง cyto ก่อนกับส่ง เอช พี วี ก่อนแล้วส่ง เอช พี วี ก่อนถ้ามันมันขึ้นอะไรเนี่ยส่ง reflex reflex cytology
เอาเอารูปไหม
เออ มีรูปอ่ะ
อยู่ในเครื่อง เอามาก็ได้ คือข้อดีของการมาวิ่งที่เนี่ยอย่างแรกคือมันใกล้มาก แบบมันเดินมาได้มันอยู่ในศิริราชเลย แล้วก็อีกอย่างคือวิวดี ดูดูดูวิวริมน้ำแล้วคือปกติตรงนี้คือท้องฟ้าจะสวยมากนี่ ถ้าน้องๆดูถึงตรงนี้แล้วก็สนใจแพทย์ศิริราชนะคะ สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ เดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้ แล้วก็ยังมี One Day With คณะอื่นๆอีกเยอะมาก น้องติดตาม We Mahidol ได้เลยนะคะ ทุกช่องทางเนาะแล้วก็ถ้ามีโอกาสไว้เจอกันอีกค่ะบ๊ายบาย